สวัสดีครับ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม วัน นี่คือจำนวนวัน นับตั้งแต่ที่รัสเซียลุกรานยูเครน วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลายคนลืมนับไปแล้ว แน่นอนเกิดความเสียหายมากมาย คำว่ารบให้มันจบจบ มันพูดง่าย แต่พอรบจริงมันไม่ง่าย แอดมินเชื่อว่าก่อนที่รัสเซียจะบุกยูเครน เสนาธิการรัสเซีย พวกบรรดานายพล คงกระเฮี้ยนกระหือรือที่จะทำสงครามคิดว่ายูเครนง่ายๆ แทบไม่มีอะไร นายพลรัสเซียคงยุให้ปูตินยึดกรุงเคียฟทุกวัน รบให้มันจบจบ เพราะว่านายพลอายุมากแล้ว ส่วนมากสนามรบไม่เคยเหยียบ ก็อยากลองกำลัง อยากแสดงแสนยานุภาพว่ารัสเซียแน่ขนาดไหน ผสมกับกองเชียร์บอกว่ารัสเซียล้ำหน้ากว่าสหรัฐเป็น สิบยี่สิบ ปี หลังจากรัสเซียบุกกรุงเคียฟ และรัสเซียโดนทุบหนีแบบผิดฟอร์ม ไม่แปลกหลังจากนั้นปูตินสั่งปลดนายพลรัสเซียแบบระเนระนาด ก็หาดีแต่ปาก แต่ว่าทำจริงไม่ได้ หลังจากนั้นสภาพการรบของรัสเซียต้องใช้กำลังภาคพื้นในการรบ ซึ่งลำบากมาก รัสเซียสนับสนุนทางอากาศไม่ได้ รัสเซียต้องขอความช่วยเหลือจากพันธมิตรแบบไม่อาย เพราะรัสเซียถอยไม่ได้แล้ว เพื่อนๆก็ส่งกำลังทหารชั้นผู้น้อยมาช่วย ทั้งผู้น้อยจากเกาหลีเหนือ ทั้งผู้น้อยจากอเมริกากลาง และอเมริกาใต้ ถามว่าประเทศที่ส่งกำลังช่วยรัสเซียจะได้อะไร ก็ได้ซื้อยุทโธปกรณ์แบบราคาถูกๆ และรัสเซียคงถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตจรวดให้ ทำให้รัสเซียใช้คลื่นมนุษย์ในการบุกทางภาคตะวันออกของยูเครน ยูเครนก็พยายามต้าน แต่ว่าจำนวนคนน้อยกว่า ยุทธวิธีของยูเครนก็มีข้อจำกัด มันฉุกละหุกไปหมด การช่วยเหลือจากตะวันตกก็มี แต่ว่ามีข้อจำกัดเช่นกัน เป็นแบบนี้ เพราะว่ารัสเซียเป็นสมาชิกถาวร ยู เอ็น มีข้อตกลงระหว่างมหาอำนาจเยอะแยะ แอดมินเล่าให้ฟังไปแล้ว ทีแรกหลายคนอาจจะไม่เชื่อ ถึงตอนนี้ก็น่าจะรู้แล้ว ว่ามันมีข้อจำกัด มีกติกาจริงๆ สิ่งที่คนไทยทำได้ดีที่สุดก็คือ เรียนรู้และนำมาปรับใช้ ศึกษาเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วต้องอยู่กับความจริง แม้ว่ามันจะไม่ถูกใจเราก็ตามนะครับ สิ่งที่เป็นความหวังของยูเครนก็คือเครื่องบิน ยูเครนต้องการ f 16 ความคาดหวังก็คือเอามาโจมตีภาคพื้นต่อกำลังของรัสเซีย และเอามาสู้กับเครื่องบินของรัสเซีย แอดมินวิเคราะห์ไว้ตั้งแต่ที่แรกว่ามันไม่ง่าย ประธานาธิบดียูเครนบอกว่าให้นักบินยูเครนไปฝึกบิน f 16 หก สัปดาห์ หรือว่าเดือนครึ่งก็บิน f 16 ได้แล้ว แอดมินบอกว่าต้องมีสนามบิน ช่างเทคนิค โครงสร้างพื้นฐานในการรองรับ และการฝึกนักบินไม่ง่าย ใช้เวลาหลายปี ตั้งแต่มีข่าวว่าเนเธอร์แลนด์มอบ f 16 ให้กับยูเครน ตอนนี้ผ่านมาเกือบ สอง ปีแล้ว f 16 ที่คาดว่าจะมาพลิกเกมให้กับยูเครน ก็ไม่สามารถทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันได้ ความคาดหวังที่จะเอา f 16 มาโจมตีรัสเซียดูเหมือนยังห่างไกลความจริง แม้จะมีข่าวว่า f 16 บินมาโจมตีรัสเซียบ้าง แต่ไม่มีที่มาที่ไปยืนยันแบบชัดเจน ที่ผ่านมาข่าว f 16 โจมตีรัสเซีย เป็นการสร้างข่าวขึ้นมาเองของบรรดาบล็อกเกอร์ มีการปั่นข่าวพอกันระหว่างรัสเซียกับยูเครน พอๆกับข่าวที่ว่า su 57 ของรัสเซีย บินมาโจมตียูเครนเป็นประจำ แต่ว่าแอดมินติดตามข่าวสารจากกองทัพอากาศของยูเครนโดยตรง ไม่มีข่าวการใช้ f 16 ไปโจมตีรัสเซีย มีแต่การใช้ f 16 สกัดโดรน สกัดขีปนาวุธทางภาคตะวันตกของยูเครนเท่านั้น หลายคนผิดหวังกับ f 16 และหันมามอง Mirage สองพัน ห้า ที่ฝรั่งเศสมอบให้กับยูเครนจำนวน หก ลำ แน่นอนว่านักบินยูเครนต้องฝึกบินใหม่ ใช้นักบิน mig 29 ใช้นักบิน su 27 ที่มีประสบการณ์มาฝึกบิน ก็ยังต้องใช้เวลานาน ถ้าจะฝึกนักบินใหม่ต้องใช้เวลานานมาก Mirage สองพัน ห้า เป็นรุ่นพัฒนามาจาก Mirage สองพัน มีการอัปเกรดอุปกรณ์ โดยธรรมชาติแล้ว Mirage สองพัน ความสามารถประสิทธิภาพน้อยกว่า f 16 เยอะ แต่เมื่อ f 16 ไม่เป็นอย่างที่ยูเครนหวัง f 16 อาจจะมีข้อจำกัดในการปฏิบัติงานบางอย่าง ยูเครนจึงมาหวังกับ Mirage สองพัน ห้า หวังว่าฝรั่งเศสจะมีข้อจำกัดน้อยกว่า f 16 มันเป็นความหวังที่ผ่านมาเราไม่ได้ยินข่าว Mirage กับยูเครนมากนัก แต่ว่าแอดมินวิเคราะห์ว่าทั้ง Mirage และ f 16 น่าจะอยู่นอกยูเครนก็คือโปแลนด์ เพราะมีโครงสร้างรองรับการบินดีกว่ายูเครน เราเห็น f 16 บินมาสกัดโดรน สกัดขีปนาวุธของรัสเซีย เฉพาะทางภาคตะวันตกของยูเครน ใกล้ๆกับโปแลนด์เท่านั้น อาจจะเป็นเพราะว่า f 16 ใช้สนามบินในโปแลนด์ และ f 16 ก็ต้องสูญเสียไปจำนวนหนึ่งแล้ว จากความผิดพลาดของยูเครนเอง หลายคนอยากเห็นอะไรก็ได้ นอกเหนือจาก f 16 อยากเห็นประสิทธิภาพ มีข่าวว่ายูเครนสนใจกิฟเพนกับลาฟาว ก็เป็นความสนใจเท่านั้น ว่าการหลังจบสงคราม และแล้ว Mirage สองพัน ห้า ก็มีข่าวปฏิบัติการในยูเครน หลังจากที่รอคอยมานาน กองทัพอากาศของยูเครนได้เผยแพร่วิดีโอเครื่องบิน Mirage สองพัน ห้า กำลังปฏิบัติภารกิจ โดยใช้ขีปนาวุธ Magic-2 จัดการกับเป้าหมายอย่างแม่นยำ นักบิน Mirage สองพัน ของยูเครนเป็นนักบิน su 27 มาก่อน มีประสบการณ์พอสมควร และได้เข้าไปฝึกบิน Mirage สองพัน ห้า ที่ฝรั่งเศส และ Mirage สองพัน ห้า ก็สามารถสกัดขีปนาวุธได้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากการใช้ขีปนาวุธระยะใกล้ Magic-2 ที่มีพิสัย สิบห้า กิโลเมตร จากสถิติข้างลำตัวของเครื่องบิน เราจะเห็นรูปขีปนาวุธร่อน หก ลูก ก็แสดงว่าสกัดได้แล้ว หก ลูก อาจจะมีพลาดไปบ้าง แต่ถือว่าเป็นเรื่องดีที่ Mirage สองพัน ห้า เริ่มถูกใช้งานแล้ว แอดมินอธิบายเพิ่มเติมก่อนหน้านี้อังกฤษกับฝรั่งเศสได้ส่งขีปนาวุธ Storm Shadow และก็ Scalp EG ให้กับยูเครนจำนวนหนึ่ง และ Modify su ยี่สิบสี่ ในการใช้งาน แต่ว่า su ยี่สิบสี่ ของยูเครนเหลือลำเดียวใช้งาน Storm Shadow ได้ไม่มากนัก f 16 ไม่สามารถใช้งาน Storm Shadow ได้ ฝรั่งเศสจึงส่ง Mirage สองพันห้า ให้กับยูเครนหกลำ เพื่อเอามาใช้งาน Storm Shadow กับ Scalp EG โดยเฉพาะ Mirage สองพันห้า มีพิสัยทำการ สามพันสามร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร มีความเร็ว สองพันสามร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง บรรทุกได้ หกพันสามร้อย กิโลกรัม หรือว่า หก ตันกว่า สเปคแบบนี้เป็นสเปคกระดาษทั่วไป เหมือนกับ Eco Sticker ในรถยนต์ว่าใช้น้ำมันไปเท่าไหร่ แต่ว่าพอใช้งานจริงไม่ถึงสเปคอยู่แล้ว แต่ถือว่า Mirage สองพันห้า มีประโยชน์กับยูเครน ถามว่าตอนนี้ Mirage สองพันห้า พร้อมบินไปโจมตีรัสเซียแล้วหรือยัง อาจจะหาโอกาสอยู่ โดยเฉพาะในเมืองโปคอฟ ท่ามกลางมีข่าวว่ายูเครนรับร่างข้อเสนอสันติภาพแล้ว ถามว่า Mirage สองพันห้า มันจะทันการไหม พระเอกจะมาตอนจบหรือเปล่า มันก็คงไม่ถึงขนาดนั้น ตอนนี้รัสเซียยื่นข้อเสนอไว้สูงมาก แต่ถ้าเจรจาไปเรื่อย ยูเครนตอบโต้ได้ดีขึ้น รัสเซียยากขึ้น รัสเซียก็อาจจะลดเงื่อนไขลงมาก็เป็นไปได้ รบไปคุยไปอยู่แล้ว เราก็มาลุ้นว่าในช่วงท้ายของสงครามว่า Mirage สองพันห้า จะทำให้รัสเซียต้องลดเงื่อนไขลงมาหรือไม่ แต่ก็ต้องยอมรับว่า Mirage สองพันห้า คงไม่ไปทำให้รัสเซียแพ้ได้ แต่งานนี้รัสเซียเจ็บอยู่แล้วเสียมากมายได้แค่นี้ แต่ก็ดีกว่าไม่ได้อะไร ชนะแต่ว่าเจ็บลึก ถ้ารัสเซียไม่เป็นสมาชิกถาวรของ ยู เอ็น ถ้ารัสเซียไม่มีประโยชน์ในการคานอำนาจกับกลุ่มยุโรป รัสเซียโดนทุบไปแล้ว การเมืองโลกมันซับซ้อน ไม่มีมิตรแท้และก็ศัตรูถาวร การเมืองเป็นเรื่องของผลประโยชน์ จะสู้ต้องรู้กติกาด้วย มันไม่เกินจริงนะครับ